ในการประชุมสภาวันนี้นะครับคุณไอติมพริษฐ์เนี่ยฮะจากพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสนอให้ที่ประชุมเปลี่ยนระเบียบวาระครับโดยนำญัตติขอให้สภาพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้ครม.ดำเนินการให้มีการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับให้เอาอันเนี้ยขึ้นมาพิจารณาก่อนเพราะสังคมถกเถียงกันในประเด็นแก้รัฐธรรมนูญและยังไม่มีความชัดเจนว่าครม.จะทำอย่างเรื่องนี้ได้โดยเร็วหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ อืม อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับมีสสจากพลังประชารัฐครับพรรคของประวิตรนะฮะ
ครับผม
และอดีตพรรคนี้เนี่ยก็มีนายกก็คือประยุทธ์นะฮะก็ลุกขึ้นแย้งครับว่าให้สภาพิจารณาไปตามระเบียบวาระเดิมโดยมีสสจากพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยลุกขึ้นสนับสนุนความเห็นของสสพลังประชารัฐ
ทั้งนี้นะครับระหว่างรอลงมตินะครับมีการอภิปรายพาดพิงกันไปมานะครับโดยนี่เลยครับจากพรรคเพื่อไทยครับนี่นะฮะเป็นครูมานิตนะครับสังพุ่มนะฮะจากสุรินทร์นะฮะ
ครับ พุ่ม ครับ
ขอใช้สิทธิ์พาดพิงครับว่าวันนี้เนี่ยอย่าไปคิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่ทำอะไร
อืม
และนายกก็แจ้งว่าอีก 1-2 สัปดาห์เนี่ยครม.จะมีการประชุมนัดแรกแล้วก็จะมาคุยกันเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญแต่เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยสำคัญกว่าการถกเถียงของสาธารณชนปากท้องเป็นเรื่องใหญ่เป็นผู้แทนน่ะเราเข้ามาดูแลปากท้อง
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่อยากให้หารือกันซ้ำซากครับ
ครับผมข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยคุณผู้ชมครับบางส่วนเนี่ยนะครับผมในแถลงการของพรรคเพื่อไทยนะในวันที่ฉีก MOU กับ8พรรคเนี่ยนะครับเขาบอกไว้แบบนี้คุณผู้ชมเราจะผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันอันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้และก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศโดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาตินะครับ โดยเริ่มจากมติครม.ในการประชุมครั้งแรกให้มีการทำประชามติและจัดตั้งสสร.ให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
แต่ก็นะไอ้พรรคผิดแผนนี่ก็ชอบจะเอาซีนตลอดเลยนะครับ
เฮ้ย
รอดูประชุมครม.นัดแรกสิวะ
เออ
เพื่อไทยเขาเอาแน่โอ้ยพวกส้มเน่านี่ก็เอ้ยเพื่อไทยทำอะไรนี่ก็ผิดทั้งนั้นแหละเนาะ
เออ เออ ใช่ เขาอะแพ้เพราะโซเชียลรู้เปล่า
เขามาอย่างชอบธรรมโอเคไหม
เขาแพ้เพราะว่าไอ้พวกส้มอ่ะไม่ยอมเลือกเพื่อให้เอาชนะเผด็จการ โดยการไปเลือกเพื่อไทยทั้งหมดให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์
เฮ้ย ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย
ไม่มีแล้วจะเลื่อนวาระเข้ามาแล้วก็ไปเข้าใจเอาเองใช่ไหมว่าการเลื่อนวาระนี้มันต้องเป็นการเลื่อนวาระขึ้นมาแล้วเป็นวาระที่เพื่อไทยจะถูกอกถูกใจกับวาระนี้แน่ๆไปยึดมาจากไหนไปยึดเอาตามที่เพื่อไทยบอกเองใช่ไหม อย่าไปยึดอย่างนั้นสิ อย่าไปทำอย่างนั้นที่เพื่อไทยบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติคุณก็ไปยึดเอาตามนั้น
วาระแห่งชาติครับ อืม
แล้วคุณก็เข้าใจว่าเพื่อไทยจะต้องถูกอกถูกใจ
เฮ้ย
แล้วก็รวมเสียงกันแล้วก็เห็นด้วยกับการเลื่อนขึ้นมาเพราะเขาบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติวาระแห่งชาติอะไรมันจะรอไปได้ไปยึดตรงนั้นใช่ไหม
อืม อืม
คุณไม่ใช่ตัวละครที่เรียนรู้
เฮ้ยคุณนี่ไม่รู้จักกาลเทศะเลย
ใช่
เล่นการเมืองไม่เป็นเลย
ไม่เก๋าเกมเลย
ไม่เก๋าเกมเลยไร้เดียงสาทางการเมือง
เพื่อนก็ไม่มี เพราะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคนเขาถึงต้องชี้ให้ดูว่าโอ้นั่นก้าวไกล
เฮ้ย
วาระแห่งชาติไม่ได้แปลว่าต้องพร้อมนะ
<laughs> อืม อืม
<laughs>